เวลา 17:15 น. ที่หนองนกกระเรียน ของวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ฝนกำลังตกเลยครับ ขอให้ตกให้ได้น้ำที เกษตรกรชาวหนองนกกระเรียน แล้งหมดแล้ว ต้นไม้ตายหมดแล้ว สู้ไม่ไหวแล้ว ปีนี้ร้อนมากๆ แล้งมากๆ อยากให้ตกให้น้ำไหลเลย แค่นี้แหละครับ เก็บภาพมาเพื่อ